สวัสดีครับทุกท่านนะครับ ก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การไลฟ์สดของเพจ หรือว่าช่อง PIEN PA PAI นะครับ ก็วันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะครับที่มา <coughs> มีโอกาสได้มาไลฟ์สดนะครับ แจกแบบลายเซ็นนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปรับกล้องหน่อย ปรับไงวะเนี่ย <coughs> โอเคได้แล้วนะครับ ก็จะมาแจกแบบลายเซ็นนะครับลายเซ็นที่มีความหมายที่ดีๆนะครับ แล้วก็แจกฟรีอีกต่างหากนะครับ ตามสไตล์ของผมเนาะ สวัสดีครับ ก็ ขอต้อนรับนะครับ คุณเอฟไม่บอกว่างั้นนะครับ <laughs> ทักทายมานะครับ ก็ ยังไงก็ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ยังไงก็ <coughs> ผมคุยไม่เก่ง นะครับ ต้องขออภัยด้วย ยังไงก็ใครที่อยากขอแบบลายเซ็นนะครับ ก็สามารถพิมพ์ชื่อกันมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเขียนให้นะครับสำหรับ ถ้าเกิดว่ายังไม่มีใครเขียน มาเนาะเดี๋ยวผมจะเขียนแบบลายเซ็นคนที่ขอมาทางคอมเมนต์นะครับ ไปเป็นระยะระยะก็แล้วกันนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะครับ ถ้าเกิดว่า อยากให้เขียนแบบก็ แบบลายเซ็นก็ พิมพ์ชื่อกันมาได้เลยนะครับ โอเค มาเริ่มชื่อแรกกันเลยนะครับ ชื่อแรกของคุณจารุพงศ์นะครับ จารุพงศ์ผมเขียนให้แบบนี้ จอจานนะครับ แบบนี้เลยนะครับสระอานะครับ รอเรือ ผมยกปากกานะครับ แล้วก็พอพานงองูคอควายกลันนะครับ คุณจารุพงศ์ประมาณนี้ครับผม ต่อไปนะครับ ชื่อของคุณสุขสวรรค์นะครับ สุขสวรรค์นั่นเองนะครับ ภาษาสุโขทัยเขาบอกว่าสุขสวรรค์ นะครับสอเสือหรือสอเสือนั่นเองนะครับ ขอไข่นะครับสอเสือวอแหวนนะครับ แล้วก็รอหัน จบด้วย นอนเนนนะครับ น่าจะไม่ถูกแล้วแหละ สุขสวรรค์นะครับ ไม่ใช่เขียนแบบนี้ ตั้งเป็นสวรรค์อีกอย่างหนึ่งเอาไหมนะครับ เบอร์ไปหมดแล้วเนี่ย งานเยอะไปหน่อยนะครับสอเสือนะครับขอไข่นะครับสอเสือ วอแหวน นะครับ แล้วก็ รอหันนะครับ แล้วก็จบด้วยคอควายกลันนะครับ คุณสุข คุณสุขสวรรค์ประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ชื่อของคุณเด่นชัยนะครับ ภาษาสุโขทัยเขาเรียกว่าเด่นชัยนะครับ แต่ว่าภาษากลางเขาเรียกว่าเด่นชัยนะครับ ก็สระเอนะครับ ดอเด็ก นอหนู ชอช้างนะครับ ก็จบด้วยยอยักษ์นะครับ เด่นชัย ประมาณนี้ ต่อไปนะครับ ชื่อของคุณสวรรค์นะครับ น่าจะต่อมาจากชื่อเนี้ยนะครับ คุณสวรรค์เนี่ย กล้องก็ไม่ค่อยเป็นใจให้เลยเนี่ย ไม่ค่อยโฟกัสเลยนะครับ ชื่อของคุณสวรรค์นะครับ หรือคุณสวรรค์นั่นเอง ภาษาสุโขทัย ปุ๊บ สอเสือนะครับ วอแหวนนะครับ ตัวนี้ผมให้ยกปากกาเนาะ แล้วก็ตัวรอหันนี่ใช้สองยักษ์ แล้วก็คอควายการันต์นะครับ คุณสวรรค์นะครับ เขียนง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ต่อไปนะครับ คุณปราโมทนะครับ ปราโมทตัวนี้เขียนไม่เหมือนใครเหมือนกันนะครับ ปอปลานะครับ รอเรือ สระอา สระโอนะครับ มอม้านะครับ แล้วก็จบด้วยชอช้างนะครับ คุณปราโมท ต่อไปนะครับ ชื่อของคุณแพ็คนะครับ คุณแพ็คน่าจะเป็นชื่อเล่นนะครับ สระแอนะครับ สระแอก็เหมือนอะไรนะ เหมือนตัวเอ็นนะครับ พอพานนะครับ แล้วก็จบด้วยคอควายนะครับ เนี่ย เขียนไม่ถูกแล้ว เอาไหม <laughs> ช่วงนี้เบลอเยอะเลยนะครับ งานเยอะเนาะ ขออภัยด้วยละกัน สระเอ สระแอนะครับ สองยักษ์นะครับ แล้วก็พอพานนะครับ แล้วก็จบด้วยคอควายนะครับ ใส่ไม้ไม้คู่หน่อยนะครับ คุณแพ็ค ต่อไปนะครับ ชื่อของคุณสุนันท์นะครับ หรือว่าสุนันท์นั่นเองนะครับ เขียนไม่ยากนะครับ สอเสือนะครับ แล้วก็นอหนู แล้วก็นอหนูตัวหนึ่ง ใช่มั้ยนะ อ๋อ ต้องมีทอทหารการันต์ด้วยนะครับ คุณสุนันท์ ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ คุณทาสแมวนะครับ ขอชื่อคุณ ชื่อปุญญพรมา โอเค จัดให้ตามคำขอเลยนะครับ ปุญญพร ยอหญิงเนาะ ปอปลา นะครับ ยอหญิง นะครับยอยักษ์พอพานนะครับแล้วก็จบด้วยรอเรือแบบนี้เลยนะครับคุณ ปุญญพรนะครับประมาณนี้เนาะ สำหรับปอปานะครับตัวเนี้ยไม่ต้องเขียนวงกลมนะครับตัวนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นถุงซับนะครับถุงซับของตัวอักษรประธานนะครับแล้วก็ยอหญิงนะครับเราจะขีดข้างล่างก็ได้หรือไม่ขีดก็ได้นะครับไม่มีใครว่านะครับอยู่ที่เรา นะครับเพราะว่าความหมายมันมาอยู่ข้างบนอยู่แล้วนะครับยอหญิงนะครับจะมีถุงซับนะครับประมาณนี้แล้วก็ยอยักษ์นะครับก็จะมีถุงซับเช่นกันนะครับแล้วก็พอพานแล้วก็ รอเรือเนี่ยจะมีถุงซับขนาดใหญ่เลยนะครับแล้วก็เส้นจบที่ สวยสดงดงามตวัดขึ้นไปลักษณะนี้ประมาณนี้นะครับเผื่อถูกอกถูกใจนะครับเผื่อชอบนะครับ โอเคมาต่อกันเลยนะครับ เมื่อกี้ถึงคุณสุนันท์นะครับแล้วก็ ต่อไปนะครับคุณเสกสรรนะครับเสกสรรตัวนี้เขียนไม่เหมือนชาวบ้านอีกแล้วนะครับสระเอนะครับ ต่อด้วยสอสลานะครับแล้วก็กอไก่ สอเสือนะครับแล้วก็รอหันคอควายกรันนะครับคุณ เสกสรร ประมาณนี้เนาะเผื่อชอบ ขยับกล้องนิดนึงนะครับต่อไปนะครับชื่อของคุณ พัชรพลนะครับพัชรพลก็พอพานนะครับ ปากกาไม่ค่อยออกพอพาน เนาะ ผิดไปแล้วไหม พอพานนะครับปึ๊บชอช้าง รอเรือพอพานจบด้วยลอลิงนะครับคุณ พัชรพลประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับชื่อของคุณ อะไรนะคุณนิชาภา นะครับนิชาภานอนเนนก็เขียนแบบนี้ปึ๊บแบบนี้ นอนเนนชอช้างนะครับสระอาพอสำเภาจบด้วยสระอานะครับคุณ นิชาภาประมาณนี้ ต่อไปนะครับชื่อของคุณ เพชรบดินทร์ ยาวหน่อยสระเอนะครับ พอพานชอช้างนะครับรอเรือ ยกปากกาบอใบไม้ดอเด็กนะครับนอหนูทอทหาร จบด้วยรอเรือกรันนะครับคุณเพชร บดินทร์ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับท่านที่เข้ามาชมนะครับถ้าหากว่ายังไม่มีแบบลายเซ็นนะครับหรือว่า อยากจะให้ผมแนะนำนะครับว่าเซ็นแบบไหนถึงจะดีนะครับก็ คอมเมนต์มาใต้ชื่อกันได้เลย นะครับ พูดปุ๊บมาปั๊บเลยนะครับ ก็ชื่อของคุณเครือวันนะครับ ได้เลยจัดให้เลย สระเอนะครับ เครือวันเนาะสระเอปุ๊บคอควาย รอเรือนะครับออ่าง วอแหวนนะครับ จบด้วยนอหนูนะครับ คุณเครือวันประมาณนี้นะครับ ไม่รู้ได้มั้ยนะ ผมขออนุญาตเขียนให้แบบสั้นๆ แล้วก็ รวบๆนิดนึงนะครับ คอควาย ไอสระเอคอควายนะครับปุ๊บรอเรือ แล้วก็ รอเรือแล้วตัวอะไรนะออ่างออ่างปุ๊บ แล้วก็จบด้วยนอหนู นะครับ คุณเครือ วัน ประมาณนี้นะครับ ก็ถูกใจหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย ก็ ถ้าเกิดยังไงถ้าอาจจะถูกใจนิดนึงนะครับ ก็เอาไปดัดแปลงเอานะครับ เพราะว่าการเขียนลายเซ็นของ ทุกท่านนะครับ มีหลักอยู่ 2-3 อย่างนะครับ 1ไม่ควรมีวงกลม ไม่ควรมีวงรี ไม่ควรมีเส้นตัดนะครับสำหรับตัวอักษรประธานนะครับ ผมขอแค่3อย่าง นะครับที่ผมบอกไว้เนี่ย ห้ามมีวงกลม ห้ามมีวงรี ห้ามมีเส้นตัดนะครับ ทีนี้ไอ้ตรงข้อห้ามนั้นนะ เราจะเขียนยังไงนะครับ ก็เขียนตามแบบของผมนี่แหละ นะครับดอเด็กก็เขียนแบบนี้ สอเสือก็เขียนแบบนี้นะครับ ปอปลาก็เขียนแบบนี้สระเออะไรสอเสืออะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับ ก็คือ พยายามหลีกเลี่ยงนะครับ 1 วงกลม 2 วงรี 3 เส้นตัดในตัวอักษรประธานนะครับ อันไหนที่เราเซ็นแล้วปุ๊บอาจจะมีวงกลมนิดนึงหรืออะไรนิดนึงนะครับ ไม่เป็นไร นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่มี ก็ยิ่งดีนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ผมขออนุญาตแนะนำนะครับ วงกลมวงรีเส้นตัดนะครับ ตัวอักษรประธาน ห้ามมี นะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของคนที่ดูนะครับ อย่างสอเสือนะครับ เนี่ยสอเสืออีกแล้วเขาเรียกว่าสอเสือนะครับสอเสือก็จะเขียนแบบนี้ปึ๊บนะครับ ในส่วนของผมเนาะสอเสือเขียนแบบนี้ บางคนเขาเขียนแบบนี้ปึ๊บ เขียนแบบนี้เห็นไหม ว่า ความสวย นะครับ ความสวยหรือว่า รูปแบบนะครับ มันก็คล้ายๆกันนะครับ แต่เห็นไหมว่าตรงนี้ มีวงกลมหรือวงรี แล้วก็จะมีเส้นตัดด้วยเช่นกัน นะครับ แต่ว่าตรงหางตวัดเนี่ยก็ตวัดไปในทิศทางเดียวกัน นะครับ อันนี้ก็ถามว่าเป็นอะไรไหม ไม่เป็นอะไร นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของเรานะครับ ว่า เราจะเลือกแบบไหน แต่ว่าผมให้ข้อคิดไปเท่านั้นเองนะครับ ทุกท่านที่ฟังนะครับ ก็ เอาไปคิดพิจารณาคิดแล้วก็วิเคราะห์เอานะครับ แล้วก็ ชั่งใจเอานะครับ ว่าเรา จะเขียนลายเซ็นแบบไหนดีนะครับ ผมขออนุญาตแค่ว่าเนี่ย 3-4 ข้อที่ผมบอกมานะครับ ให้เขียนแล้วก็พึงระวังนะครับ แล้วก็พึงที่จะ ออกแบบ ต่อแค่นั้นเองนะครับ โอเค มาต่อกันชื่อต่อไปเลยนะครับ เมื่อกี้ชื่อของคุณอะไรนะ คุณเพชรบดินทร์นะครับ ต่อไปนะครับ ชื่อของคุณ กิตติคมนะครับ กิตติคมนะครับกอไก่ ปึ๊บนะครับตอเต๋านะครับตอเต๋าอีกตัวหนึ่งสระอินะครับ แล้วก็ ตัวอะไรนะคอควายนะครับมอม้า จบด้วยนอเณรการันนะครับ คุณ กิตติคมประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ชื่อของคุณ ธนัทธรนะครับ ไม่ใช่ธนัทธรที่ณัฐธร เนี่ยชื่อคนเราเนี่ยเนาะ ไม่เหมือนกันนะครับ อยู่ที่การสะกดอยู่ที่ความพอใจของคนตั้งนะครับ แล้วก็ความหมายณตอนนั้นของคนที่ตั้งนะครับ ผมเชื่อว่าคนที่ตั้งชื่อทุกท่านหรือว่า ชื่อให้ลูกชื่อให้หลานนะครับ ยังไงก็ ต้อง คัดเลือกชื่อนะครับที่เป็นมงคลนะครับ เพื่อจะให้หลานหรือลูกหรือใครก็แล้วแต่นะครับ ที่เป็นญาติสนิทมิตรสหายนะครับ มีชื่อที่มีความสมบูรณ์นะครับ ชื่อที่ เขาเรียกอะไรนะ เป็นที่ติดปากเป็นที่ยอมรับของคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ด้านการเรียนด้านการ จัดกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่นะครับ อันนี้พูดถึงลูกถึงหลานเนาะ โอเค คุยเพลินเนี่ยถึงไหนแล้วเนี่ยคุณพิชิตพลนะครับ คุณพิชิตพลพอพานนะครับชอช้าง ต่อเต๋าพอพานนะครับจบด้วยลอเรือลอลิง <laughs> พิชิตพล ประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ชื่อของคุณอะไรนะ คุณรัตนา ผมชอบเขียนเนาะรอเรือเนี่ยรอเรือคล้ายๆตัว A ตัว S นะครับ รอเรือ ต่อเต๋านะครับ แล้วก็นอนหนู จบด้วยสระอานะครับ คุณรัตนา <coughs> เห็นไหม <laughs> ตัวนี้เขียนตามความรู้สึก ตัวนี้เห็นไหมมีวงกลมวงรีนะครับ ไม่ดีนะครับ เดี๋ยวเขียนให้ไหมนะครับ รัตนารอเรือ นะครับต่อเต๋านอหนู สระอานะครับ คุณ รัตนาประมาณนี้เนาะเผื่อถูกอกถูกใจนะครับ <coughs> ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ ตอนนี้ <coughs> นั่นเนี่ยไออีกแล้ว เชียงรายนะครับ วันนี้ หนาว <coughs> หนาวตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว นะครับ หนาวถึงหนาวมากนะครับ ก็ <coughs> ดี จะได้ถึงหน้าหนาวสักทีนะครับ เลื่อนไป หลายรอบแล้ว อ่ะมาต่อ <coughs> เมื่อกี้คุณรัตนาเนาะ ต่อไปคุณละ <coughs> อ่านไม่ออก เขียนแล้วก็สะกดไปด้วยกันก็แล้วกันรอเรือนะครับ สอโซ่ จบด้วยนอนหนู <coughs> รอเรือ สอโซ่ จบด้วยนอนหนู <coughs> เวรกรรม <coughs> ไอติ๊กติ๊ก โอ้ย <coughs> ดื่มน้ำแล้วชื่นคอ <coughs> กล้องซูมไม่ถึงซะมั้งน่ะ โอเค เดี๋ยวเปลี่ยนหน้าไหม เมื่อกี้ของคุณ คนที่ <coughs> ผมไม่รู้จะเขียนยังไง หรือว่าไม่รู้จะอ่านยังไงนะครับ กลัวอ่านผิดนะครับ <coughs> อันนี้มีคนมาขอ ชื่อแล้ว นะครับ ก็จัดตามคำขอก็แล้วกันนะครับ ชื่อของคุณกฤษรัตน์ <coughs> กฤษรัตน์นะครับ ก็เอาทีละตัวก็แล้วกันนะครับกอไก่ กอไก่เขียนแบบนี้เนาะ ปากกาก็ไม่ค่อยออกนะครับ กอไก่ลากขึ้นมาปุ๊บนะครับ แล้วก็ตัวลึก นี่แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็สบฤษี ตัวอะไรนะ ตอประตัก ยกปากกาอีกตัวนึงนะครับ แล้วก็สลัด สอเสือนะครับรอเรือ แล้วก็จบด้วยชอช้าง กฤษ รัตน์ประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวผมเขียนให้ไหม เมื่อกี้คือแบบ ชื่อที่ไม่คุ้นเคยนะครับ ก็ต้อง เขียนนำไปก่อนเนาะไม่ว่ากันนะครับ เราปรับกันได้นะครับ โอเค มาเริ่มแบบเป็นจริงเป็นจังกันเลยนะครับ ชื่อของคุณกฤษรัตน์ กอไก่เขียนแบบนี้ปุ๊บ ตัวลึกนะครับ สบฤษีดอชดานะครับ แล้วก็ สอเสือนะครับรอเรือจบด้วยชอช้างนะครับ คุณกฤษ รัตน์ประมาณนี้นะครับ อาจจะไม่ค่อยสวยน้อยเนาะ อาจจะแบบไหลขยักนิดนึงนะครับอย่าโกรธอย่าว่ากันเลยเนอะนะครับ ยังไงผมก็เต็มใจเขียนให้อยู่แล้วนะครับ <coughs> ต่อไปนะครับ ชื่อของคุณอะไรนะ <coughs> ของคุณบูดีมัน <coughs> ใช่ไหม บูดีมันก็บอยไม้นะครับ ปึ๊บดอเด็ก มอม้าจบด้วย นอหนู นะครับบูดี มันประมาณนี้ง่ายๆนะครับ ไม่ยาก ต่อไปนะครับ ชื่อของคุณ สมใจ นะครับ สมใจสอเสือเขียนง่ายๆแบบนี้เลยปึ๊บนะครับ มอม้า จอจานนะครับ แล้วก็ จบด้วยจอจานนะครับ คุณสมใจ ประมาณนี้เนาะเผื่อชอบ โอเคต่อไปนะครับ คุณโชคอนันต์นะครับ คุณโชคอนันต์สระโอชอช้างนะครับปึ๊บคอควายออ่างนะครับนอหนูนอหนู ทอทหารกลันนะครับ คุณโชค อนันต์นะครับ <coughs> ตัวนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ชื่อของคุณ พัฒนสัน ชื่อแต่ละชื่อเนาะส่งมาเนี่ยนะ พัฒนสัน ลองเขียนดูก็แล้วกันนะครับ ผิดพลาดหรืออะไรยังไงก็ขออนุญาต support ผมด้วยนะครับพอสำเภา สอเสือนะครับปุ๊บสอเสือ นอหนู <coughs> แล้วก็สอเสือนะครับ นอหนูต่อเต่ากรันนะครับ คุณ พัฒนสัน นะครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมเขียนให้ใหม่ก็แล้วกัน อาจจะ สับสนนิดนึงนะครับ คุณพัฒ พอสำเภาสอเสือ สอเสืออีกตัวหนึ่งนอหนู แล้วก็ตัวอะไรนะ <coughs> พัฒนสัน สอเสือนะครับปุ๊บนอหนูจบด้วยต่อเต่านะครับ คุณ พัฒน สันประมาณนี้นะครับ <coughs> โอ้ยไอเหลือเกิน ถึงไหนแล้วนะ <coughs> ชนะสน ตะกี้ <coughs> เอาโอเค ไม่มีใคร ขอต่อนะ โอเค เดี๋ยวผมมาเขียน ลายเซ็นคนที่ขอมาทางคอมเมนต์ต่อเลยนะครับ ชื่อของคุณเดชานันท์สระเอปุ๊บดอดักดอเด็กชอช้างสระอา นอหนูนอหนูทอทหารกลันนะครับ คุณเดชา นัน ประมาณนี้ นะครับ ต่อไปนะครับ ชื่อของคุณณฤเดชนะครับนอหนู ตัวลึนะครับ สระเอดอเด็กนะครับ จบด้วยชอช้าง คุณณฤเดชประมาณนี้ <coughs> ต่อไปนะครับ ชื่อของคุณชูเกียรตินะครับชอช้าง สระเอกอไก่รอเรือ ต่อเต่า สระอินะครับ คุณชู เกียรติประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ชื่อของคุณอะไรนะ คุณจาตุลงค์นะครับ จอจานนะครับ สระอา ต่อเต่า รอเรือ งองูคอควายกรันนะครับ คุณจาตุลงค์ประมาณนี้นะครับ <coughs> ก็ มาเขียนชื่อให้ลูกน้องหน่อยโอเค ชื่อของคุณบูดีมันนะครับ น่าจะเป็นชื่อของคน ใกล้ๆเนาะบอยไม้นะครับ แล้วก็ตัวอะไรนะ <coughs> ชื่อของคุณ เมื่อกี้บอยไม้บูดีมันนะครับบอยไม้นะครับดอเด็กมอม้านะครับ จบด้วยนอนหนู บูดิ มันก็ประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับชื่อของคุณอะไรนะ <coughs> คุณนัจจา นัท จวา นะครับนัทจวาถอฐานนะครับ นอนเนนนะครับ แล้วก็ขออนุญาตจากนอนเนนอีก คันหนึ่ง <coughs> สำหรับ เจ้าหน้าที่นะครับจนทนะครับ ฐาน สองหลังนะครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่หลังหนึ่งนะครับขออนุญาตรบกวนด้วยเนาะ ต่อไปนะครับ ชื่อของคุณอะไรนะ <coughs> คุณนันทภพนะครับนอนหนู นะครับนอนหนูทอทหารพอสำเภานะครับ จบด้วย รมนจังหวัด <coughs> โอเค อีกสองชื่อนะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตพักผ่อนละ นะครับ ชื่อแรกนะครับ ชื่อของคุณธนัทนะครับทอทง นอหนูนะครับ แล้วก็ทอทงนะครับ คุณธนัทนะครับ ต่อไปนะครับขออนุญาตเป็นชื่อสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ ชื่อของคุณ ณัฐจวานะครับนอนเนนนะครับปึ๊บถอฐาน แล้วก็ดอชดานะครับ แล้วก็ จอจานนะครับปึ๊บ วอแหวนจบด้วยสระอานะครับณัฐจวา โอเค <coughs> วันนี้ก็ <coughs> ตะกุกตะกักนิดนึง ไม่นิดนึงแล้วล่ะ โอ้โห ไอเหลือเกินนะครับ ก็อยากให้ตัวเองหายๆไวๆเหมือนกันนะครับ ก็เป็นอุปสรรคในการ <coughs> ไลฟ์สดเนาะ ก็ยังไงก็ฝาก ฟ.5 ของทุกๆหน่วยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามตัวนี้ด้วยนะครับ ตามนโยบายของ <coughs> ผู้บัญชาเลยนะครับ ถูกบ้างผิดบ้าง แต่ว่าเราก็ให้มีภาพว่าเราพยายามผลักดันอะไรประมาณนี้ อย่านิ่งเฉยนะครับ โอเคนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวผมก็จะเซฟนะครับ เซฟคลิปนี้ไว้นะครับ ถ้าเกิดว่าคนที่ <coughs> สนใจนะครับ ถ้าหากว่าดูคลิปนี้แล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็พิมพ์คอมเมนต์ชื่อตัวเองมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวถ้าว่างๆ เดี๋ยวผมเขียนให้เนาะ โอเค สำหรับวันนี้นะครับ ผมขออนุญาตจากลาไปก่อนนะครับ ก็พบกันใหม่นะครับ คลิปหน้าหรือว่าการไลฟ์สดครั้งหน้าครับผม สวัสดีครับ